สวัสดีครับ คลิปในวันนี้จะมาแนะนำเส้นทาง ที่จะไปชมงาน Canton Fair ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับสำหรับผู้ที่จะไปด้วยตัวเองโดยไม่ได้ใช้ไกด์ท้องถิ่นหรือไกด์นำเที่ยวนะครับ ก็สามารถที่จะพอดูคลิปตัวนี้เป็นแนวทางได้จากสนามบินไปหยุนไปยังฮอที่จัดแสดงงานนะครับ ก็มีเรื่องแนะนำที่อยากจะให้เตรียมตัวก่อนจะไปงานนะครับ ก็คือว่าให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของตัวงานแคนตันเขานะครับ ไป register เพื่อที่จะให้ทางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยออก Invitation Letter หรือหนังสือเชิญ เราเข้างานนะครับ เนื่องจากว่าที่สนามบินไปหยุนเนี่ยมันจะมีช่อง ตม.สำหรับผู้ที่เข้ามาชมงานนะครับ มันไม่ต้องไปผสมกับตัวนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ แค่เรายื่นหนังสือเชิญตัวนี้ไปที่ช่องนั้น เขาก็จะให้เราผ่านไปได้เลยนะครับ เมื่อไปถึงที่ตัวงานแล้วเนี่ย เขาก็จะเอาข้อมูลที่เรา register ไว้เนี่ยมาออกบัตรตัวจริงสำหรับเข้าชมงาน มันก็ทำให้เราสะดวกแล้วก็รวดเร็ว มากขึ้นในการที่จะ ผ่านทั้งตม.แล้วก็ผ่าน Security Gate ที่ ตัวงานนะครับ เนื่องจากสนามบินไปหยุนเนี่ยมันเป็นสนามบินที่มีขนาดใหญ่นะครับ เราอาจจะออกมาแล้วไม่ตรงกับที่คลิปถ่ายอยู่ก็ได้ แต่ที่จะเจอแน่ๆก็คือแท็กซี่ท้องถิ่นเนี่ยก็จะมาเรียกตี้ตี้ไหมตี้ตี้ไหมอ่าแท็กซี่ไหมนะครับ ก็ให้เดินผ่านตรงนั้นมาเลยนะครับ แล้วก็มองหาป้ายที่เขียนว่า Metro นะครับ ก็คือเป็นรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินที่นี่เขาเรียกว่า Metro เราจะเลือกใช้ Metro เนี่ยไปโรงแรม หรือจะไปงานเลยก็ได้ ที่งานเขาก็จะมีตู้รับฝาก สำหรับ ฝากกระเป๋านะครับ แล้วก็เสียค่าเช่าตู้ล็อกเกอร์ หรือถ้าใครจะแวะไปโรงแรมก่อน ที่โรงแรมเขาก็ยินดีที่จะรับฝากกระเป๋าเราไว้ เพราะว่าเราเช็คอินไม่ได้ ถ้าเราไปถึงเช้าเนี่ยเขาจะให้เช็คอินประมาณบ่ายสอง เขาก็จะให้เราฝากกระเป๋าไว้ที่หน้าเคาน์เตอร์ได้นะครับ แล้วเราค่อยไป ที่ตัวงานอีกทีหนึ่งอ่าฉะนั้นใครจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าออกจากสนามบินด้วย Metro แล้วกันนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นแอปสำคัญสำคัญที่ควรต้องมีติดโทรศัพท์เอาไว้นะครับ เมืองใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีแอป Metro เป็นของตัวเองเลย ก็อย่างในนี้ก็จะเป็นกวางโจวนะครับ Guangzhou Metro นะครับ ก็ควรจะโหลดเอาไว้ เราก็แค่ค้นหาตัวปลายทางของเรา เขาจะแนะนำเส้นทางการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินของเขามาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะไปด้วยวิธีไหนเส้นไหนนะครับ วันนี้เราจะไปโรงแรมก่อนเพื่อไปฝากกระเป๋านะครับ แอปก็จะบอกว่าเราไปลายไหนนะครับ กี่สถานีแล้วก็ไปเปลี่ยนที่สถานีไหนนะครับ แอปก็จะบอกเอาไว้ประมาณนี้ คลิปนี้เนี่ยเราใช้บริการบัตร UnionPay ของ ไอ ซี บี ซี นะครับ ออกบัตรที่ไทยนี่แหละ มันก็จะสะดวกหน่อยเพราะว่าตอนเราแท็บเข้าทางเข้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ออกมานะครับ แล้วก็เอาบัตรเนี้ยไปผูกกับ Alipay ด้วย เวลามีค่าใช้จ่ายที่เกิน สองร้อย หยวนเนี่ยมันก็ไม่ถูกชาร์จด้วย มันก็สะดวกดีนะครับ ที่เราใช้บัตรตัวนี้ แล้วก็ได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ดีด้วยนะ เขาบอกว่าอย่างนั้นมานะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีบัตรตัว UnionPay นะครับ ก็ยังสามารถใช้แบบวิธีเดิมก็ได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ตัวแอปของ Alipay แล้วก็เลือกตรง Transportation นะครับ แล้วก็ไปโหลดตัวเมืองที่เราอยู่นะครับ ก็คือ Guangzhou ครับ มันก็จะขึ้น QR Code ให้เราเนี่ยเอาไปสแกนที่ตัวเกตทางเข้ารถไฟฟ้าได้เหมือนกันนะครับ เทคนิคการเลือกโรงแรมของเราเนี่ยก็คือว่าเอาให้ห่างจากงานเยอะๆหน่อย เพราะว่าโรงแรมที่อยู่ในบริเวณการจัดงานเนี่ย มันจะอัพราคาขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ คือการเดินทางภายในเมืองของเขาเนี่ยมันสะดวกอยู่แล้ว มันมี Metro เชื่อม ทั้งเมืองอยู่แล้ว ฉะนั้น เราจะอยู่ไกลหน่อยเนี่ยมันก็ไปงานได้ไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ หลังจากที่เราฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะไปงานกันละ ไม่ว่าคุณจะพักที่โรงแรมไหนนะครับ ให้มาใช้ Metro ไปที่ไลน์สาม สถานีที่เก้านะครับ ออกมาจากไลน์สามสถานีที่เก้านะครับ ก็ให้เกาะช่องทางออก A มาเรื่อยๆเลยนะครับ จนไปถึงทางแยกสุดท้ายเนี่ยเราจะเดินไปทาง แคนตัน Scenic Spot นะครับ หรือจุดชมวิวของเขานะครับ มันจะโผล่ขึ้นมาใต้หอคอยแคนตันเลยนะครับ แล้วก็เดินไปทางขวา ถ้าใครงงทิศนะครับ ก็คือเปิด map ขึ้นมาก็ได้ แล้วเดินเข้าหาแม่น้ำแล้วกันนะครับ
ขึ้นรถแถว
ถ้าใครหลุดออกไปที่ทางออก A หรือทางออกอื่นๆนะครับ ก็ให้ย้อนขึ้นมาตามแผนที่นะครับ ไปที่จุดขึ้นรถรางตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ พอเรามาที่ Canton Fair เราก็จะเดินมาที่สถานีที่จะมาขึ้นรถนะคะ ที่ tram นะคะเนี่ยค่ะ tram to Canton Fair นะคะ รอที่สถานีนี้ใช้เอ่อ QR Code Metro ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปอีกสี่สถานีก็จะถึงงานแฟร์
มาแล้วนะครับ รถรางที่เมืองกวางโจวนะครับ เขาจะจอดเลยไปก่อน เพื่อให้คนลงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยถอยกลับมารับเราตรงจุดขึ้นอีกทีหนึ่งก็นับว่าเป็นการจัดการจราจรมนุษย์ได้ดีทีเดียวเลยนะครับ ต้องขอชมเชยตรงจุดนี้เลยนะครับ เส้นทางที่รถรางวิ่งเนี่ยก็จะตีคู่ขนานไปกับริมแม่น้ำที่เมืองกวางโจวนะครับ ก็ระหว่างทางเราก็จะได้ชมทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองกวางโจวไปด้วยนะครับ
配合会展西路过江隧道工程施工，
ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับรถรางก็มาส่งเราถึงหน้าฮอลจัดงานนะครับ
二零二五年五月十八日起，会展西站暂停服务，
ตรงที่สถานีนี้เนี่ยจะตรงกับเกตหนึ่งนะครับ
列车不停靠此站。
ซึ่งถ้าใครทำบัตรแล้วเนี่ยก็สามารถเดินเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่ทำเนี่ยจะต้องเดินไปที่เกตสี่ก่อนนะครับ ถ้าเราเลยมาจากสถานีเมื่อสักครู่อีกสถานีหนึ่งนะครับ แล้วเรามาตามอุโมงค์ลอดถนนนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ประตูสองนะครับ แล้วเราก็เดินเนี่ยไปทางขวานะครับ เพื่อไปประตูสี่ รถรางจะมาส่งเราได้ไกลสุดแค่ตรงนี้นะครับ รถรางเขาจะวิ่งตรงต่อไปนะครับ แต่เราจะต้องเลี้ยวขวาไปตามถนนนี้นะครับ เพื่อไปเข้าทำบัตรที่ประตูสี่นะครับ ตึกทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่บริเวณสถานที่จัดงานนะครับ ถ้าใครอยากจะหาที่พักที่ใกล้บริเวณจัดงานก็ต้องโรงแรมนี้แหละนะครับ แต่ราคาคงแพงน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าชื่อมันก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ บริเวณประตูสามต่อเนื่องประตูสี่เนี่ยจะมี Metro Line สิบเอ็ด อยู่นะครับ ถ้าใครมีที่พักที่อยู่ในแนวของไลน์สิบเอ็ด ก็สามารถใช้บริการของ Metro ได้นะครับ ก็จะมาโผล่ที่ประตูสาม ที่ประตูสามเนี่ยจะมีทางเดินเชื่อมไปหาประตูสี่ ซึ่งเป็นจุดลงทะเบียนนะครับสำหรับการออกบัตรผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมงานนะครับ ก็เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะไปถึงตรงจุด register นะครับ คิดว่าตรงนี้เป็นส่วนของการให้บริการผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์มานะครับ และคิดว่าคงต้องเสียตังค์ที่จุดนี้แหละนะครับ ก่อนจะไปออกบัตรตัวจริงที่ step ถัดไป เจเจ go ahead ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถเข้างานได้นะครับ ก็คือว่าคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะจาก step ก่อนหน้านี้หรือออนไลน์มาแล้วนะครับ ก็จะต้องผ่านตรงจุดนี้เพื่อที่จะไปออกบัตร เพื่อที่จะเข้างานตัวจริงนะครับ ก็แค่เอาพาสปอร์ตเนี่ยไป tap ที่เครื่องนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการให้เราอยู่ทุกเครื่องนะครับ แล้วเราก็จะได้รับบัตรสำหรับแสดงเพื่อที่จะเข้างานนะครับ ทุกๆประตูเนี่ยจะมีการตรวจรักษาความปลอดภัย เราต้องใช้บัตรนี้ยิง คิว อาร์ เพื่อให้ผ่านประตูไปได้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันจบพิธีการนะครับ ก็ได้รับบัตรเพื่อที่จะสามารถเข้าชมฮอลล์ต่างๆได้เรียบร้อยนะครับ
นิ้วโป้งมันมาดันมืออื่นเลยไม่ให้ขึ้น